อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน รู้ไหมยังมีใคร คิดถึงเธอสุดขอบฟ้า แสนไกลส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอเจอเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไรก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเส มอทุกคราวฝากกับฟ้าและก็ดวงดาวที่คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
ดีใจที่ได้ทำงานกับพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยปัทมาเป็นคนที่เมตตากับน้องๆมากค่ะ โดยเฉพาะรายวิชาแกนของคณะเรานะคะ บวบเป็นผู้ดูแล วิชานี้นะคะ ก็คือพี่ต้อยมาช่วยสอนในส่วนของเรื่องของมารยาทนะคะ ต้องขอบคุณพี่ต้อยจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ในทีม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์กับพี่ต้อยนะคะ ตอนนั้นเราเป็นครอบครัวใหญ่มากนะคะ มีน้องๆสายสังคมอยู่ด้วย ประทับใจการทำงานของพี่ต้อย แล้วพี่ต้อยก็เป็นคณบดีที่มีความสุขที่สุด ยินดีกับพี่ต้อยจะได้เป็นคุณยายเลี้ยงหลานอย่างมีความสุข แล้วจะได้ทำการประดิษฐ์ที่พี่ต้อยรักนะคะ กระเป๋า พวงกุญแจสบู่ หนูประทับใจพี่ต้อยมากเลยนะคะ ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ทำงานกับพี่ต้อยค่ะ รักพี่ต้อยค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ หนูยาในนามสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์กราบขอบพระคุณอาจารย์ปัทมาเป็นอย่างสูงที่ให้ความเมตตาและสนับสนุนสาขาวิชาบรรณารักษ์อยู่ตลอดเวลา และหลังจากเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ พวกเราก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ และคอยทำคลิปน้องพิชามาให้เราดูบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่ต้อยเป็นตัวอย่างของคนทำงาน เป็นต้นแบบของการทำงานที่ยึดถือตามกรอบแนวปฏิบัติที่ดีมาโดยตลอด เป็นรุ่นพี่ที่พร้อมรับฟังและสนับสนุนน้องๆในทุกโอกาส เป็นรุ่นพี่ที่คอยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำในมุมมองของอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มากด้วยประสบการณ์ แก่น้องๆอยู่เสมอ จากวันเวลาที่พี่ทุ่มเทการทำงานมาหลายปี จากนี้ถึงเวลาที่พี่จะได้พักเหนื่อยจากการทำงาน ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น ได้อย่างเต็มที่ ขอให้พี่ต้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป และมีความสุขมากๆนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
พี่ต้อยสำหรับพวกหนูทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่ต้อยเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี มีเมตตา พูดเพราะ มีความรู้ความสามารถ ถึงแม้ทางสาขาอาจจะไม่ได้ค่อยได้ร่วมงานกับพี่ต้อยโดยตรงนัก แต่ทุกคนรับรู้ได้ถึงความเมตตาของพี่ต้อยตลอดมา วันนี้เบลตัวแทนจากภาษาอังกฤษธุรกิจ เบลขออวยพรให้พี่ต้อยและครอบครัวมีความสุขตลอดไป เอ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นกเองนะคะ วันนี้ถ้าหากถามว่านกอยากจะบอกอะไรกับพี่ต้อย นกอยากจะบอกกับพี่ต้อยค่ะ ว่านกรักพี่ต้อย นกรักในความเมตตา และนกก็รักในความกรุณาที่พี่ต้อยได้มีให้กับนกเสมอมาค่ะ นกอยากจะบอกกับทุกคนว่าพี่ต้อยเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการผลักดันให้นกเป็นนกในวันนี้ ทั้งในเรื่องของงานวิชาการและงานวิจัยที่นกได้รับการสนับสนุนในสมัยที่พี่ต้อยยังคงดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าถามนกว่านกอยากจะบอกอะไร หรือว่านกรู้สึกอะไร นกรู้สึกรักค่ะ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พี่ต้อยก็ยังคงเป็นพี่สาวที่นกรักและเคารพตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในวาระงานเกษียณอายุราชการของอาจารย์ปัทมานะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่ได้เสียสละแล้วก็อุทิศตนนะครับทำงานเพื่อคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ตลอดในช่วงที่อาจารย์ได้ทำงานมานะครับในในวาระงานเกษียณอายุราชการของอาจารย์ในปีนี้นะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยดลบันดาลและก็คุ้มครองให้อาจารย์มีความสุขทั้งทางกายและก็ทางใจรวมทั้งมีร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีนีฮาวครับในนามตัวแทนสาขาวิชาภาษาจีนนะครับ ก็ขอให้อาจารย์นะครับมีความสุขสดชื่นสมหวังในชีวิตหลังวัยเกษียณนะครับ ถ้าหากว่าในอนาคตนะครับมีอะไรให้สาขาภาษาจีนรับใช้นะครับโปรดได้แจ้งมานะครับ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของผศ.ปัทมานะครับ หรือว่าพี่ต้อยของน้องๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของพวกเราตลอดมานะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะครับ ในโอกาสเกษียณนี้นะครับ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลให้อาจารย์และครอบครัวนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ก็เป็นเหมือนพี่สาวนะคะนะคะ แล้วก็ตอนแรกๆที่เรามาเราไม่รู้จักใครเลยนะคะเอ่อพี่พี่ต้อยมีพี่ต้อยพี่เจี๊ยบพี่อ้อย พี่ตุ่มนะคะก็ดูแลเราอย่างดีค่ะแล้วก็เป็นเป็นที่ปรึกษานะคะให้ให้ให้ข้อคิดแล้วก็สอนงานเราด้วยความยินดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีเรามีปัญหาอะไรเราก็มักจะปรึกษานะแล้วก็เป็นกันเองนะคะ ก็ ในเนื่องในโอกาสวันเกษียณนะคะก็คิดว่าพี่ต้อยคงมีความสุขเพราะว่าพี่ต้อยจะได้เลี้ยงหลานนะคะแล้วก็มีทั้ง เลดี้แล้วก็มีแมวมีไก่นะคะก็ขอให้พี่ต้อยเนี่ยใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขเนี่ยการทำงานกับพี่ต้อยก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีและเป็นความสุขที่เราได้มาทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับทุกอย่างค่ะ
นี่นะ เรื่องพี่ต้อยนะ พี่จำเบาให้ฟัง พี่ต้อยเนี่ยเป็นผู้บริหารที่แบบ คงต่อหลักการหลักการดีทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างในการทำงานหลักการเป๊ะเวอร์
เป๊ะ เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ เออ
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองไม่เอาอะไรเลยพิธีการถามว่าเอาไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเชิญไม่ต้องมาแบบว่าแบบ
ไม่
ของขวัญเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบของขวัญเออไม่ต้องมาให้พี่พี่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของพี่ไม่ต้องมาแบบว่าเออเอาเอาอะไรมาให้เพราะว่า มันแค่หัวโขนอืมเป็นตัวอย่างของความเรียบง่ายเนาะแต่หลักการดีนะคะซึ่งซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของเรา
สิ่งหนึ่งที่ทำอยู่ในหน้าที่คือเรื่องของการจัดเบรกให้พี่ต้อยพี่ต้อยกิน
เป็นไงคะ ดูแลพี่ต้อยลำบากไหมคะ
พี่ต้อยเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆค่ะ
ง่าย
ง่ายมาก
ง่าย
มาก
ยกตัวอย่างมาค่ะ
เช่น
เช่น
หวานไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กิน
มากเลย
กินได้อย่างเดียวคือน้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ
หวานไม่กินค่ะอ้วนอ้วน
เบรกคณบดีคือน้ำเปล่า
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องจัดเยอะไม่ต้องจัดเยอะ
โอ้
โดนหนูเรื่องอะไรคะ
เรื่องแต่งตัวเนี่ย
อ้าวว่าไงคะ
พี่คะวันนี้หนูไม่มีสอนขออนุญาตใส่กางเกงมาค่ะ
โดน
อุ้ยไม่ได้นะน้องปาน เขาต้องแต่งตัวเรียบร้อยเป็นครูบาอาจารย์เขาเนี่ยต้องเป็นเยี่ยงอย่างที่ดี
โดนไหมคะ
ค่ะ แต่หนูไม่มีสอนนะคะวันนี้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะยังไงเดินเข้าตึกมาเนี่ยค่ะเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมีใครเนี่ยมาขอพบเราบ้างหรือว่ามาหาเราบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบโอ้รักษาภาพลักษณ์นะคะแล้วก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืมจริงค่ะ
สำหรับน้ำนะพี่ต้อยใจดีมากนะคะใจดีมีเมตตา แล้วก็เราเห็นได้จากการแสดงความความหวังดีให้ทุกคนเนาะพี่ต้อยพี่ต้อยแสดงออกให้เราเห็นได้ชัดเจนตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ภูมิใจที่พี่ต้อย ชวนมามาช่วยในการบริหารคณะกับพี่ต้อยนะคะแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ซึ่งจริงๆทำทำทำได้ยังไม่ได้เต็มรูปแบบเท่าไหร่แต่ก็สัมผัสได้ถึง ความรู้สึกความหวังดีความปรารถนาดีของพี่ต้อยที่มีต่อคณะ
ต้องบอกว่าแม่ต้อยเนี่ยมีมุมที่คาดไม่ถึงในสิ่งที่ทำกิจกรรมที่รู้ว่าหนูทำกิจกรรมเนี่ยมันอยู่กับเด็ก เพราะฉะนั้นดีไซน์กิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องทำแบบเด็กๆ แต่หนูไม่เคยคิดว่าแม่ต้อยจะให้ความร่วมมือหนูในการทำแบบเด็กๆอย่างที่หนูคิด ยกตัวอย่างเช่นดาวเดือนปีสุดท้ายที่เราได้ทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยบอกให้แต่งชุดนางฟ้าแม่ก็แต่งก็ไม่คิดว่าแม่จะทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าเฮ้ย แม่ของเรามาทำกับเรามาทำกับเด็กๆ แล้วก็กิจกรรมทุกกิจกรรมคือเวลาหนูเสนอไปเนี่ยแม่อนุมัติให้หมดเลย แม่ไม่เคยรู้ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ แต่แม่เชื่อมั่นในตัวหนูว่า เอ้ยทำไปเลยลูก ถ้ามันพัฒนานักศึกษาทำไปเลยลูก แม่มีอย่างหนึ่งที่หนูคิดว่าคนอื่นไม่มีก็คือในเรื่องของ ความไว้วางใจ ในการที่จะให้งานอะไรทำก็ตาม
นั่นแหละค่ะผู้บริหารของเราที่มีนามว่าพี่ต้อยของเรานะคะ บ๊ายบายพี่ต้อยนะคะ
รักษาสุขภาพนะคะ
รักนะคะพี่ต้อยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ในวันที่ปัญหา
ถาโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอจะขอทำให้ดีที่สุด